สวัสดีค่ะ วันนี้จะพามาสอนสแกนเอกสารนะคะ ในแอปโน้ตแอปนี้นะคะ มีติดตั้งอยู่แล้วทุกเครื่องนะคะสำหรับ ไอโฟน นะคะ อย่างแรกให้เรากดเข้าไปที่แอปนี้ได้เลยค่ะ แล้วก็ไปที่ไม่ใช่รูปปากกานะคะทุกคน กดสร้างโฟลเดอร์ใหม่นะคะ แล้วก็กดไปกดไปที่รูปกล้องค่ะทุกคน แล้วก็กดคำว่าสแกนเอกสารค่ะ นี่ค่ะ เราก็ถ่ายได้เลยทุกหน้าเลย ไม่ติดเงามือแน่นอน เห็นไหมลูก มันสแกนให้ตรงมาก ไม่ติดเงาเลย ถ้าเราสแกนไม่ตรงมันก็จะเบี้ยวๆอย่างนี้นะทุกคน แต่ว่าเราพยายามทำให้มันตรงนะคะ อันนี้เบนทำเป็นตัวอย่างให้ดูเฉยๆ เนี่ยค่ะทำให้มันตรงๆ ไม่ว่าจะมืดแค่ไหน คือตอนถ่ายเนี่ยประมาณสี่ทุ่มแล้วนะ คือมันมืดแล้วมันใช้ไฟบ้านนะทุกคน ถ้าเป็นตอนกลางวันนะบอกเลยว่ามันชัดมาก แล้วก็เวลาเราสแกนเอกสารเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็สามารถปรับมุมได้นะคะ องศาได้นะคะ เบี่ยงซ้ายเบี่ยงขวา แล้วก็อันนี้ไม่แน่ใจว่ามันเพิ่มไปยังรูปภาพในโฟโต้ของเราหรือเปล่านะ เดี๋ยวจะลองกดแชร์ให้เพื่อนๆดูนะคะ เนี่ยค่ะ เราบันทึกด้านบนเลยนะคะ แล้วก็กดแชร์ไปที่ไลน์ของเพื่อนหรือว่าต้องการไลน์ที่เราจะส่งงานนะคะ ไม่ติดเงามือแน่นอน ไม่เสียความรู้สึกแน่นอนนะคะ อ่า นี่เบนลองส่งให้เพื่อนดูนะคะ ในโฟโต้เบนเข้าไปดูแล้วนะคะ เขาไม่บันทึกรูปอัตโนมัตินะทุกคน ให้เราส่งไปที่ไลน์ของใครก็ได้นะคะ มันจะเป็น มันจะเป็น อ่า เดี๋ยวลองเข้าไปดูแล้วกันว่ามันเป็นยังไง เวลาเราส่ง เราสามารถกดแชร์นะคะ แล้วก็ส่งไปหาเพื่อนในไลน์เลยนะคะ แล้วเบน เดี๋ยวเบนลองเข้าไลน์ดูค่ะว่ามันเป็นยังไง เป็นไฟล์ พี ดี เอฟ ให้เลยนะทุกคนเนี่ยมันก็จะขึ้นเลย แต่ถ้าเราอยากได้รูปภาพเราก็ capture หน้าจอได้เลยนะคะ มันก็จะเป็นรูปภาพค่ะ ไม่ติดเงามือแน่นอน ถ่ายให้ตรงๆนะคะ ทุกคน ถ้าถ่ายตรงก็จะเป็นเหมือนรูปแรกเลยนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็จบไว้เพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ